เย้สวัสดี วันนี้เราจะรีวิวเรือ เมอริเดียนครูซ เป็นเรือ ชมเจ้าพระยาเนาะ ซึ่งมาขึ้นที่ไอคอนสยามของเราเป็นรอบตอน 5 โมงเย็นเพิ่งได้บัตรฟรีมา 4 ใบ แล้วก็ซื้อเพิ่มอีก 2 ใบ ราคาเพียง 399 บาท เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดู นี่แก๊งเรา มีทั้งห้องแอร์นะ แล้วก็ข้างบน แล้วก็มีข้างนอกด้วย แอลกอฮอล์ อาหาร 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 ดีค่ะ เราได้ S11 นะคะ ก็คือเป็นมุมที่ดีและใกล้อาหารนะคะ ยำเห็ดรวมทะเล ส้มตำ เขาบอกว่าอันนี้ส้มตำไทยแต่นี้มันไม่ใช่ มันยำผลไม้ มันฝรั่งอบชีสค่ะ อันนี้ความสุข อันนี้เป็นขนม ผลไม้ ซุป อันนี้ก็เป็นต้มยำ ผัดผักสีสหาย ผัดผงกะหรี่ ผัดเผ็ดไก่มะม่วง ดูแบบนี้แล้วกันอย่าเปิดเลย ผัดพริกไทยดำ ข้าวผัดไข่ สบาบิ ข้าวหอมมะลิ เขาเปิดให้ทุกคนไปเอาอาหารแล้วนะคะ ทางโต๊ะเราก็อยู่ใกล้อ่ะเนาะ ก็ลุกไปเป็นคนแรกๆ ทีนี้แถวยาวเลยเห็นไหม แต่ว่าระเบียบก็คือจะมีถุงแบบเนี้ย ในนี้มีถุงมือด้วย ต้องใส่ถุงมือใส่หน้ากาก ก่อนไปตักอาหารนะคะ ทุกท่าน ก่อนเรือจะออกเนาะ ให้ตักก่อน เดี๋ยวพอเรือออกจะได้ชมวิวกันยาวๆ เรือก็จะออกแล้วตอนเนี้ย
ชอบตึกนั้นเนาะ
ชอบตึกโบราณตรงนู้นมากเลย
เออ
Touch of your hand, say you
ถ้าพรุ่งนี้เขารื้อไปอ่ะเขาจะมีแต่
I You say it best when you say nothing at all.
อันนี้ถ้าพระอาทิตย์ ต้นลำพูต้นสุดท้ายของบางลำพู แต่เราไปนู่น เลยสะพานพระราม8ไป แล้วก็กลับแล้วเขามีตุ๊กตุ๊กเรือด้วยนะ
นี่อะไรอะไผ่ นี่อันนู้นน่ะเห็นปะ
ตุ๊กตุ๊กเรือตุ๊กตุ๊กโบ๊ท
โรงแรมเว้ย
สะพานพระราม8เขากลับเรือตรงนี้แหละ โรงแรมพญาพาราโซนะคะ
เออ เขาเริ่มแจกเค้กตามโต๊ะแล้ว
มุมนี้ของกรุงเทพสวยจัง คลื่นแรงเรือเจ้าพระยามา เรือด่วนเนี่ยพอถึงตรงนี้ปุ๊บก็จะเป็นศิริราช ปวดใจหน่อยๆ เวลานึกถึงตอนมาเฝ้าพ่อ เราจะไม่รู้หรอกว่าความเจ็บปวดเป็นยังไงจนกว่าเราจะได้เจอมันจริงๆ ดับ
Happy birthday to คุณพ่อคุณสมสาคุณ
หลายคนเลย
วัตลา คุณนิคอนคุณนาคุณนุชคุณดีแอนนี่ สุขสันต์วันเกิดนะคะ
Yeah.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Once again to คุณพ่อคุณสมสาคุณวัตลาคุณนิคอนคุณนาคุณนุชคุณดีแอนนี่สุขสันต์วันเกิดนะคะ
เขามีชื่อหนูด้วยเหรอ
น่ารักดูดิ โดยรวมก็สนุกดีนะ เรือลำใหญ่ อาหารก็อร่อยดี 400 บาท ได้ดื่มด่ำวิวกรุงเทพแล้วก็ได้เห็นกรุงเทพในมุมที่แบบ บนถนนเราไม่เห็นนะเนาะ ผู้หลักผู้ใหญ่น่าจะชอบ เคยล่องกลางคืน จะไม่ค่อยเห็นวิวอะไรนอกจากไฟ แต่ว่ามาล่องรอบเย็นก็ดีเหมือนกัน ได้เห็นอะไรหลายอย่าง ไปแล้วนะ บ๊ายบาย